สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ในโมดูล 6 เรื่องอารยธรรมอียิปต์ กรีก โรมัน ในโมดูลนี้นะคะจะประกอบด้วย 3 ตอนค่ะ ตอนที่ 1 คืออารยธรรมอียิปต์ ตอนที่ 2 อารยธรรมกรีก และก็ตอนที่ 3 คืออารยธรรมโรมันค่ะ วัตถุประสงค์นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์ด้วยกัน 3 ข้อด้วยกันค่ะ คือข้อที่ 1 เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของการปกครองโครงสร้างและสังคมรวมถึงมรดกของอารยธรรมอียิปต์ที่ให้แก่โลกได้ ข้อที่ 2 วิเคราะห์ความเจริญด้านต่างๆ ที่มีอิทธิพลของอารยธรรมกรีกต่อโลกปัจจุบันได้ และก็ข้อที่ 3 นะคะ ระบุลักษณะเด่นของอารยธรรมโรมันที่ส่งผลให้เกิดอิทธิพลต่ออารยธรรมตะวันตกได้ เรามาดูกันที่ตอนที่ 1 เลยนะคะ คืออารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรก ราชอาณาจักรและการปกครองของอียิปต์ เรื่องที่ 2 โครงสร้างการปกครองและสังคมของอารยธรรมอียิปต์ แล้วก็เรื่องที่ 3 มรดกทางด้านอารยธรรมของอียิปต์ค่ะ มีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 นะคะ อธิบายการรวบรวมราชอาณาจักร และการปกครองสมัยต่างๆของอียิปต์ได้ ข้อที่ 2 เชื่อมโยงความสัมพันธ์โครงสร้างการปกครองและสังคมของอารยธรรมอียิปต์ได้ แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ ยกตัวอย่างมรดกของอารยธรรมอียิปต์ที่ให้แก่โลกได้ เรามาดูในเรื่องแรกเลยนะคะ คือราชอาณาจักรและการปกครองของอียิปต์ค่ะ อียิปต์เนี่ยนะคะ ในสมัยโบราณเนี่ยจะตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นหมู่บ้าน ตามแนวขนานไปกับลุ่มแม่น้ำไนล์ค่ะ มักจะเกิดแรกๆก็จะมักจะเกิดการทะเลาะวิวาทกันในเรื่องของการใช้น้ำและก็การใช้ที่ดินอยู่บ่อยๆ ครั้งค่ะ จึงจำเป็นจะต้องมีหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อคอยควบคุมดูแลและก็ตัดสินข้อพิพาทต่างๆ ต่อมาเมื่อคนในหมู่บ้านเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น ขนาดของหมู่บ้านก็ขยายไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งเป็นมีขนาดเป็นเขตที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้น เราเรียกว่าโมนิสนะคะ ต่อมาเนี่ยนะคะโมนิสเล็กๆเหล่านี้ก็มีการรวมตัวกันกลายเป็นอาณาจักรใหญ่ๆ 2 อาณาจักรด้วยกันคืออียิปต์บน ปัจจุบันก็คือบริเวณตั้งแต่ระหว่างเขื่อนอัสวานแล้วก็เมืองไคโรนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปคืออียิปต์ล่างจะเป็นบริเวณปลายสุดของลำน้ำไนล์นั่นเองนะคะ โดยในช่วงเวลาของที่เราเรียกว่าอียิปต์สมัยโบราณเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 สมัยใหญ่ๆด้วยกัน สมัยแรกค่ะคือสมัยอาณาจักรเก่า จะมีศูนย์กลางหรือศูนย์รวมของอาณาจักรอยู่นะคะคือที่องค์ฟาโรห์นะคะ จะเริ่มต้นโดยฟาโรห์เมนิสก่อน ทรงพยายามที่พระองค์เนี่ยนะคะรวบรวมอียิปต์บนและก็อียิปต์ล่างเนี่ยเข้าด้วยกัน สร้างเมืองใหม่คือเมืองเมลฟินเป็นเมืองหลวง แล้วก็เริ่มรวมนครรัฐต่างๆของอียิปต์เนี่ยเข้าด้วยกัน การปกครองเป็นแบบไหน เทวาธิปไตย เทวาธิปไตยคืออะไร ก็เชื่อว่าฟาโรห์เนี่ยมีฐานะเป็นโอรสของเทพเจ้านะคะ ก็คือเทพที่ดวงอาทิตย์หรือสุริยเทพนั่นเอง ทรงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทั้งของรัฐบาลด้วย แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคด้วย อาชีพของคนในช่วงของอาณาจักรเก่าคืออาชีพเกษตรกรรม ในช่วงเวลานี้เนี่ยลักษณะโดดเด่นเลยคือของอาณาจักรสมัยเก่าเลยก็คือนิยมสร้างที่เก็บพระศพขอให้แก่ฟาโรห์ที่เราเรียกกันว่าพีระมิดนั่นเอง ดังนั้นจึงมีการเกิดการสร้างพีระมิดขึ้นจำนวนมากในช่วงสมัยนี้ ดังนั้นสมัยนี้หรืออาณาจักรสมัยเก่าจึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายุคพีระมิดนั่นเองค่ะ สมัยต่อไปค่ะคือสมัยอาณาจักรกลาง สมัยอาณาจักรกลางเนี่ยเกิดขึ้นคือเมื่ออาณาจักรเก่าสิ้นสุดลง เนื่องจากการแข่งแย่งกันเป็นใหญ่ของบรรดาขุนนางที่ต้องการขึ้นมามีอำนาจทำให้อาณาจักรอียิปต์เนี่ยเกิดการจลาจลทั่วไปจนกระทั่งมีฟาโรห์องค์หนึ่งนะคะที่สามารถรวบรวมอียิปต์ขึ้นมาได้ แล้วก็ทรงย้ายราชธานีนะคะจากเมืองเมลฟินมาอยู่ที่เมืองทีบนะคะซึ่งเป็นบริเวณที่เรียกว่าบริเวณอียิปต์บนนั่นเอง ช่วงปลายของอาณาจักรสมัยกลางค่ะ เกิดความสั่นคลอนเหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากอะไรขุนนางในท้องถิ่นเริ่มแข่งขันกันตั้งตัวเป็นใหญ่ และอียิปต์ก็ถูกลุกลานครั้งแรกโดยพวกฮิกโซนั่นเองค่ะ เข้าสู่อาณาจักร ท้ายคืออาณาจักรใหม่หรือสมัยจักรวรรดินั่นเอง เริ่มจากขุนนางของอียิปต์เนี่ยนะเห็นว่าวุ่นวายมากและก็มีการรวมตัวกัน ต่อต้านการปกครองของฮิกโซ แล้วก็ขับไล่พวกชาวฮิกโซเนี่ยออกไป อียิปต์ก็มีการสามารถรวมกันได้อีกครั้งหนึ่ง มีฟาโรห์ปกครองจากเมืองทีบ ตลอดขึ้นไปจนถึงลำน้ำไนล์ ฟาโรห์เนี่ยทรงพยายามดึงอำนาจคืนจากขุนนางแล้วก็พระทรงปกครองด้วยอำนาจเด็ดขาดนะคะ แล้วก็สร้างกองทัพบก กองทัพเรือ แล้วก็เริ่มมีการใช้เหล็กในอารยธรรมอียิปต์ด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ ผลจากการที่ถูกพวกฮิกโซเนี่ยยึดครองทำให้ฟาโรห์เนี่ยองค์ต่อๆมาก็พยายามสร้างกองทัพที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีการขยายอาณาเขตตรงนี้เองค่ะทำให้อียิปต์มีอาณาเขตกว้างขวางกว่าในสมัยเก่านะคะ แล้วก็สมัยกลางค่ะ เรื่องต่อไปคือโครงสร้างการปกครองและสังคมของอาณาจักรอียิปต์ โครงสร้างทางสังคมนะคะ โครงสร้างทางสังคม โครงสร้างทางการปกครองของอียิปต์เนี่ยนะคะ มาดูที่โครงสร้างการปกครองของอียิปต์โบราณก่อน จะถูกรวบรวมอยู่ภายใต้อำนาจของบุคคลคนเดียวเลยค่ะ ก็คือฟาโรห์นั่นเอง ฟาโรห์จะมีลักษณะเป็นเทวกษัตริย์ที่สามารถควบคุมการปกครองอย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ทำให้ ฟาโรห์เนี่ยนะมีผู้ช่วยนะคะที่จะช่วยพระองค์ปกครองเนี่ยอยู่2ประเภท ประเภทแรกคือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานและพำนักอยู่ในเมืองหลวง ส่วนประเภทที่2จะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่น ปฏิบัติและพำนักอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆนั่นเอง ขณะที่โครงสร้างทางสังคมของอียิปต์นั้นนะคะจะมีลักษณะเป็นรูปพีระมิด ยอดบนสุดก็คือฟาโรห์นะคะยอดรองลงมาก็คือจะเป็นสมาชิกราชวงศ์ขุนนางและก็พระรองลงมาก็คือจะเป็นชนชั้นสูงก็คือจะเป็นชนชั้นกลางนะคะประกอบด้วยช่างฝีมือพนักงานของรัฐพ่อค้าและก็เจ้าหน้าที่เก็บภาษีส่วนชนชั้นต่ำสุดนะคะคือชาวนาจัดอยู่ในชนชั้นระดับล่างของสังคมไม่มีฐานะเป็นพลเมืองค่ะและก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในการปกครองประเทศแต่อย่างใดเลยนะคะนี่คือลักษณะของโครงสร้างทางสังคมที่เรียกว่าเป็นพีระมิดของอียิปต์นั่นเองค่ะส่วนการนับถือศาสนาของชาวอียิปต์นั้นนะคะชาวอียิปต์เนี่ยจะนับถือบูชาพระเป็นเจ้าหลายองค์ด้วยกันมีทั้งพระเป็นเจ้าประจำท้องถิ่นประจำเมืองแล้วก็ประจำเมืองหลวงในบรรดาพระเป็นเจ้าองค์ที่สำคัญสำคัญนะคะหรือเทพเจ้าองค์สำคัญสำคัญเนี่ยนะคะที่ชาวอียิปต์นับถือเนี่ยจะมีเทพองค์หนึ่งที่นับถือมากที่สุดก็คือสุริยะเทพนั่นเองนะคะหรือเทพดวงอาทิตย์นั่นเองซึ่งชาวอียิปต์จะนับถือมากนอกจากนี้นะคะชาวอียิปต์ยังเชื่อในเรื่องของเทพโอซิริสคือเป็นเทพเจ้าแห่งลำแม่น้ำไนล์แล้วก็เป็นยมทูตนั่นเองที่จะมีการพาวิญญาณของคนที่เสียชีวิตแล้วล่องไปตามแม่น้ำไนล์นะคะตามที่เชื่อกันนะคะหลังจากนั้นนอกจากนี้แล้วนะคะอียิปต์ยังเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายโดยเชื่อว่าทุกคนย่อม มีความหวังที่จะว่าตัวเองเนี่ยเมื่อเสียชีวิตแล้วหรือตายไปแล้วเนี่ยจะต้องพบกับสิ่งที่เป็นสุขนะคะที่อยู่เบื้องหลังความตายตรงนี้ทำให้อียิปต์เนี่ยคิดหาหลักประกันที่แน่นอนก็คือมันมีเรื่องของคัมภีร์มรณะขึ้นซึ่งเขียนเพื่อยืนยันว่าคนคนนี้เนี่ยเมื่อตอนมีชีวิตอยู่มีความดีอย่างไรบ้างนะคะซึ่งเขียนขึ้นโดยอักษรที่เรียกว่าเฮโรกราฟิกนั่นเองค่ะเรื่องแรกคือเรื่องของการชลประทานค่ะอียิปต์เป็นดินแดนที่ฝนตกน้อยมากนะคะหรือแทบจะไม่ตกเลยดังนั้นการชลประทานจึงเป็นหัวใจของกสิกรรมของชาวอียิปต์ค่ะ เรื่องที่2คือสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่ถือว่ามีชื่อเสียงของอียิปต์อย่างมากเลยนะคะก็คือพีระมิดนั่นเองถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์1ใน7สิ่งของโลกในยุคโบราณนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เป็นสถาปัตยกรรมด้านจิตรกรรมค่ะและประติมากรรมตามผนังด้านในของพีระมิดนะคะข้างในของพีระมิดเนี่ยฮะตามผนังต่างๆเนี่ยจะมีการเขียนภาพเขียนระบายสีสวยงามมากนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ผู้ตาย ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะประติมากรรมค่ะจะมีการแกะสลักรูปภาพต่างๆประกอบด้วยตัวอักษรเฮียโรกลิฟิกนะคะตามผนังวิหาร ภาพสลักที่มีชื่อเสียงนะคะได้แก่ภาพหินแกะสลักพระพักตร์ของฟาโรห์คาราฟนะที่เป็นหัวสฟิงค์ค่ะและก็ภาพพระเศียรของพระนางเนเฟสติติสนั่นเองซึ่งเป็นพระมเหสีของฟาโรห์ อักนาตอนนั่นเองนะคะที่ถือว่า คนพูดถึงแล้วก็เป็นที่งดงามค่อนข้างจะมากนะคะเรื่องของดาราศาสตร์ก็คือจะใช้คำนวณระยะเวลาที่แม่น้ำไนล์ท่วมฝั่งนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะแม่น้ำไนล์เป็นหัวใจสำคัญของอียิปต์ดังนั้นการที่จะคำนวณว่าแม่น้ำไนล์ท่วมฝั่งเมื่อไหร่ก็เพื่ออะไรเพื่อใช้ในการวางแผนในการสร้างพีระมิดนะคะแล้วก็สร้างวัดต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือการทำเรื่องของการชลประทานด้วยเพราะฉะนั้นดาราศาสตร์จึงมีความสำคัญมากของอียิปต์ ด้านต่อไปคือคณิตศาสตร์ อียิปต์เนี่ยเป็นผู้วางรากฐานวิชาคณิตศาสตร์2แขนงด้วยกันคือเลขคณิตและก็เรขาคณิตรู้จักวิธีการบวกเลขลบเลขและก็การหารแต่ไม่รู้จักการคูณ ค้นพบระบบทศนิยมแต่คิดเลขสูตรไม่ได้นะคะนี่คือคณิตศาสตร์ของอียิปต์ค่ะ เรื่องต่อไปคือด้านอักษรศาสตร์นะคะจะมีการคิดพบนะคะคิดค้นอักษรภาพที่เรียกว่าอักษรเฮียโรกราฟิกขึ้นนะคะ ค้นพบอุปกรณ์การเขียนนะคะที่สำคัญคือคิดค้นกระดาษขึ้นที่ทำมาจากต้นปาปิรัสหรือปาปิรุสนั่นเองค่ะ ประการต่อไปนะคะอียิปต์คิดอะไรบ้างการทำปฏิทินทางด้านสุริยคตินะคะอียิปต์ก็คิดค้นขึ้นมา ด้านการแพทย์ค่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของอียิปต์ อียิปต์สามารถศึกษาสรีระของมนุษย์เพื่อหาวิธีการเก็บรักษาร่างกายของมนุษย์เนี่ยไม่ให้เน่าเปื่อยด้วยการทำเป็นมัมมี่นะคะรู้จักการใช้เฝือกผ้าพันแผลรู้จักการรักษากระดูกหักนะการรักษาบาดแผลสดและก็โรคต่างๆและที่สำคัญรู้จักการผ่าตัดแบบง่ายๆก็เกิดขึ้นในอียิปต์ด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องต่อไปคือวิศวกรรมค่ะอียิปต์จะเป็นชนชาติแรกเลยที่รู้จักการใช้เครื่องผ่อนแรง นะคะมีความเจริญด้าน วิศวกรรมชลประทาน และก็รู้จักการผสมโลหะและก็ทำแก้วเกิดขึ้นนี่คือความเจริญด้านต่างๆของอียิปต์ค่ะ ตอนที่2นะคะคือเรื่องอารยธรรมกรีกค่ะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรื่องแรกคือการปกครองรูปแบบนครรัฐของกรีกค่ะเรื่องที่2มรดกทางด้านอารยธรรมของกรีกโบราณค่ะวัตถุประสงค์มีอะไรบ้างคะ1คือจำแนกความแตกต่าง ของลักษณะการปกครองรูปแบบนครรัฐของกรีกได้และก็2อธิบายมรดกทางด้านอารยธรรมของกรีกโบราณที่มีอิทธิพลต่อโลกได้เรามาดูที่เรื่องแรกเลยนะคะคือเรื่องของการปกครองรูปแบบนครรัฐของกรีกค่ะ กรีกเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงปลายสุดของคาบสมุทรบอลข่านทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป อารยธรรมกรีกโบราณเนี่ยจะแบ่งออกง่ายๆเป็น2สมัย สมัยแรกคือเราเรียกว่าอารยธรรมกรีกสมัยคลาสสิกหรือที่เรียกว่าสมัยเฮเลนิกนั่นเองค่ะจะเป็นสมัยที่มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเอเธน มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในทุกๆด้านค่ะ ยุคนี้เนี่ยสิ้นสุดลงเนื่องจากอะไร เนื่องจากการเกิดสงครามที่เรียกว่าเพโรโพนีเซียนค่ะ ก็คือเอเธนเนี่ยนะต้องการจะขยายตัวเป็นจักรวรรดิ เพราะฉะนั้นก็ทำให้รัฐอื่นๆเนี่ยไม่พอใจนะคะ แล้วก็ไปทำสงครามกับรัฐนู้นรัฐนี้สุดท้ายเนี่ยไปทำสงครามกับสปาร์ตา แต่เอเธนสู้สปาร์ตาไม่ได้ เอเธนแพ้สปาร์ตา แต่สปาร์ตาเนี่ยปกครองกรุงเอเธนอยู่ได้แป๊บเดียวนะคะ อยู่ได้ไม่นานนัก กรีกก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของนครรัฐมาซิโดเนีย ตรงนี้ค่ะ นับเป็นการสิ้นสุดอารยธรรมกรีกในสมัยคลาสสิกหรือสมัยเฮเลนิกนั่นเองค่ะ สมัยต่อไปคืออารยธรรมสมัยเฮเลนิสติกค่ะ อารยธรรมสมัยนี้ถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในทุกๆด้านนะคะ จะเกิดขึ้นก็คือในสมัยที่ว่ากรีกเนี่ยตกอยู่ภายใต้อำนาจของนครรัฐมาซิโดเนียนั่นเอง อย่างที่บอกสมัยนี้เจริญรุ่งเรืองอย่างมากค่ะ แล้วก็สิ้นสุดลงก็คือเมื่อโรมันเนี่ยเข้ายึดครองกรีกได้สำเร็จนั่นเองค่ะ ด้านการเมืองการปกครองของกรีกนะคะในสมัยโบราณเนี่ยนะคะกรีกจะแยกรูปแบบการปกครองออกเป็น2แบบนะคะหรือที่อยากให้ศึกษาคือเป็นนครรัฐ2นครรัฐใหญ่ๆด้วยกัน นครรัฐแรกคือนครรัฐเอเธนค่ะ เอเธนเนี่ยจุดเด่นคือเอเธนเนี่ยก้าวขึ้นสู่การปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ โดยการที่พลเมืองชายแต่ว่าเป็นประชาธิปไตยทางตรงนะคะก็คือพลเมืองชายชาวเอเธนทุกคนที่มีอายุ 21 ปีและบิดามารดาต้องเป็นเสรีชนชาวเอเธนสามารถเข้าร่วมกระบวนการทางการเมืองได้โดยตรงไม่ต้องผ่านผู้แทนคือไม่ต้องไปเลือกผู้แทนราษฎรต่างๆเข้าไปทำหน้าที่แต่เขาสามารถเข้าไปทำหน้าที่ได้โดยตรงนะคะจึงเรียกประชาธิปไตยแบบนี้ว่าประชาธิปไตยทางตรงนั่นเองแต่สตรีในช่วงเวลานี้หรือผู้หญิงในช่วงเวลานี้ยังไม่มีสิทธิทางการเมืองนะคะ การปกครองแบบประชาธิปไตยของเอเธนเนี่ยนับว่าเป็นพื้นฐานแนวคิดการปกครองแบบประชาธิปไตยของโลกตะวันตกในเวลาต่อมาเลยค่ะมีอะไรบ้างนะคะในสถาบันการปกครองของเอเธนเนี่ยจะมีสภาสามัญหรือสภาประชาชนจะเป็นสถาบันการเมืองที่มีอำนาจสูงสุดในนครรัฐ สมาชิกคือ ราษฎรชายชาวเอเธนทุกคนมาลงคะแนนเสียงกันโดยวิธีการนับคะแนนเสียงข้างมากและก็มีอำนาจสูงสุดทางด้านนิติบัญญัติแล้วก็บริหาร สภา500คนก็คือรับผิดชอบในการบริหารนครรัฐนั่นเองศาลประชาชนทุกปีก็คือจะมีคนนะในหมู่บ้าน10หมู่บ้านเนี่ยของเอเธนเลือกคนเข้ามาจับสลากเข้ามาแล้วก็เข้ามาว่าคดีนี้จะทำใครจะทำหน้าที่อะไรก็มาจับสลากกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ สถาบันสุดท้ายคือคณะนายพลทั้ง10จะเป็นคณะที่เลือกมาจาก จากราษฎรทั้ง10เผ่าก็คือเอาหัวหน้าเผ่าแหละค่ะเข้ามาทำหน้าที่คล้ายนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีประธานาธิบดีในเหมือนกับคล้ายๆกับของปัจจุบันนั่นเองค่ะอีกนครรัฐหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนะคะที่คู่มากับเอเธนเลยคือสปาร์ตาอย่างที่เคยบอกว่าทำสงครามกับเอเธนและสปาร์ตาชนะเพราะอะไรเพราะสปาร์ตาเนี่ยมีรูปแบบการปกครองแบบรัฐทหารโดยพลเมืองชาวสปาร์ตาทุกคนต้องเป็นทหารของรัฐและจะทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกชายที่เกิดใหม่ของทุกคนโดยเขาบอกว่าเมื่อแรกเกิดเนี่ยพอผู้หญิงคลอดลูกออกมาปุ๊บก็ต้องเอาไปให้หัวหน้าหมู่บ้านตรวจสุขภาพดูว่าถ้าอ่อนแอก็ให้เอาไปทิ้งซะแต่ถ้าแข็งแรงก็ให้พ่อแม่เอาไปเลี้ยงอีก7ปีพออายุครบ7ปีก็ส่งให้เป็นรัฐเลี้ยงเพราะฉะนั้นสปาร์ตาจึงมีความเข้มแข็งมากและมีรูปแบบการปกครองแบบรัฐทหารนั่นเองค่ะ เรื่องต่อไปนะคะคือมรดกทางด้านอารยธรรมของกรีกโบราณค่ะชาวกรีกเนี่ยจะมีคุณลักษณะพิเศษ3ประการด้วยกันคือ1เป็นผู้ที่อยากรู้อยากเห็นและก็ชอบแสวงหาความรู้ช่างคิดช่างสังเกตนั่นเองค่ะ2เป็นผู้ที่มี ความเชื่อในเรื่องของหลักของเหตุผลแล้วก็3คือชอบยกย่องและให้คุณค่าของความเป็นมนุษย์นั่นเองด้านแรกแน่นอนค่ะคือด้านการปกครอง การปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยทางตรงของนครรัฐเอเธนจะเป็นต้นแบบของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยของประเทศอังกฤษในยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ ด้านที่2นะคะสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมนะคะลักษณะของการก่อสร้างเนี่ยนะคะจะเน้นอยู่ที่การใช้เสาเป็นหลักนะคะโดยดูสังเกตง่ายๆเลยคือเรื่องของหัวเสาอันเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยค่ะของการก่อสร้างอาคารนะคะจะแบ่งออกเป็น3แบบแบบดอริกไอโอนิกแล้วก็โคริเทียนแบบดอริกเนี่ยจะเน้นถึงความเรียบง่ายส่วนแบบไอโอนิกจะมีการตกแต่งเป็นรูปของมวลย้อยลงมาทั้งสองข้างนะคะและก็แบบโคริเทียนค่ะจะมีการตกแต่งประดับประดามากมายด้วยการเป็นรูปทั้งใบไม้ประดิษฐ์ขึ้นมาสวยงามหรูหราฟุ่มเฟือยมากนะคะด้านต่อไปคือประติมากรรมและการก่อสร้างจะเห็นได้ว่าพระพุทธรูปของกรีกเนี่ยจะมีรูปปั้นและก็มีการแกะสลักนะคะรูปปั้นแกะสลักต่างๆที่สวยมากนะคะรูปอพอลโลต่างๆที่ถือว่างดงามมากนั่นเองด้านต่อไปนะคะคือด้านการละครค่ะกรีกเป็นผู้ให้กำเนิดหรือเป็นต้นกำเนิดของการละครของโลกตะวันตกนั่นเองค่ะด้านต่อไปที่สำคัญเลยคือเรื่องของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยนะคะก็คือจะเริ่มจากกีฬาก่อนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนาเขาจะจัดการแข่งขันทุกๆ4ปีค่ะที่เมืองโอลิมเปียผู้ชนะก็คือจะได้ช่อใบมะกอกป่าสวมที่ศีรษะนะคะเป็นรางวัลนั่นเองนะคะแล้วก็จุดเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันโอลิมปิกที่เกิดขึ้นนะคะในโลกใบนี้นั่นเองค่ะด้านต่อไปคือที่สำคัญอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของความเจริญด้านวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็น2ยุคด้วยกันคือเฮเลนิกกับเฮเลนิสติกนะคะเฮเลนิกก่อนเฮเลนิกเนี่ยจะมีนักวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นมากมายเลยค่ะในสมัยนี้คนแรกคือทาเลส ได้ชื่อว่าเป็นบิดาของวิชาปรัชญาและวิทยาศาสตร์ธรรมชาติอแน็กซิมันเดอร์เป็นคนที่เสนอทฤษฎีพัฒนาการของอินทรีย์ อีกคนสำคัญที่มากๆเลยของกรีกในยุคเฮเลนิกคือ อริสโตเติลค่ะเป็นคนที่คิดระบบวิธีคิดที่เรียกว่า six logic และก็ระบบหรือที่แบบว่านิรนัยนั่นเองนะคะฮิปโปเครติสนะคะจะเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะแล้วก็จะมีอย่างเช่นเดโมสติตุสนะคะเพสโตนี่สำคัญมากก็คือจะเป็นคนที่คิดวงกลมเป็นส่วนของธรรมชาติที่ดีที่สุดมีทีโอเฟนตุสไพทาโกรัสนะคะซึ่งเป็นคนที่เสนอทฤษฎีเรขาคณิตส่วนสมัยต่อไปคือสมัยเฮเลนิสติกนั่นเองนะคะได้แก่นะคะมีนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมากเลยก็คืออริสตาคัสนะคะที่บอกว่าโลกและดวงดาวอื่นๆนะโคจรรอบดวงอาทิตย์ นะมียูริกนะคะจะพูดถึงทฤษฎีเรขาคณิต อิลาทอสเทนิสจะเขียนแผนที่โลกได้สำเร็จเป็นคนแรกนะคะแล้วก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะคนที่สำคัญก็คืออีกคนหนึ่งคือเกเลนนะคะมีโทเลมีที่ชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของเอกภพนะคะดอโอเฟนตัสนะคะอะคิมิดิสต่างๆนะคะนี่คือนักวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นทั้งสมัยยุคเฮเลนิกแล้วก็เฮเลนิสติกของกรีกนั่นเองค่ะ เรื่องต่อไปนะคะคืออารยธรรมโรมันค่ะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรื่องแรกคือโครงสร้างทางสังคมเรื่องที่2การเมืองการปกครองของอารยธรรมโรมันค่ะแล้วก็เรื่องที่3มรดกทางด้านอารยธรรมของโรมัน โดยจะมีวัตถุประสงค์ที่อยากให้นักศึกษาศึกษานะคะก็คือ 1. สามารถอธิบายโครงสร้างทางสังคมของโรมันได้ แล้วก็ 2. เชื่อมโยงความสำคัญของลักษณะการปกครองในสมัยโรมันได้แล้วก็เรื่องที่ 3 อธิบายลักษณะเด่นของมรดกอารยธรรมโรมันได้เรามาดูที่เรื่องแรกก่อนเลยนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างทางสังคมค่ะชาวโรมันเนี่ยจะสืบเชื้อสายมาจากชาวอินโดยูโรเปียนค่ะจะมีถิ่นฐานของชาวโรมันเนี่ยอยู่บริเวณที่ราบตอนกลางของแหลมอิตาลีนะคะกรุงโรมนั่นเองนะคะเริ่มมาจากการที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆตามเนินเขาแถบใกล้ๆกับแม่น้ำไทเบอร์นะคะจะมีฟอรัมนะคะที่เป็น ถือว่าเป็นศูนย์รวมนะคะหรือศูนย์กลางทางการเมืองการค้าแล้วก็ที่ตั้งของศาสนสถานก็คือมีทั้งการ ตลาดก็จะอยู่ในฟอรัมนั่นเองนะคะส่วนโครงสร้างทางสังคมของโรมันเนี่ยแต่ละกลุ่มจะมีสิทธิ ทางสังคมที่แตกต่างกันออกไปจะมีอยู่ด้วยกัน3กลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มแรกที่เรียกว่ากลุ่มแพทริเซียนค่ะ แพทริเซียนเนี่ยจะประกอบไปด้วยชนชั้นสูง นะจะมีอำนาจทางการเมืองเศรษฐกิจการทหารตลอดจนทางด้านการศาสนาจะอยู่ที่กลุ่มนี้กลุ่มที่2คือพวกเพทเบียนเพทเบียนเนี่ยจะเป็นประชาชนชาวโรมันส่วนใหญ่เลยค่ะได้แก่พวกประชาชนที่ประกอบอาชีพค้าขายช่างฝีมือกสิกรรมนะคะกสิกรรมรายย่อยแล้วก็จะมีการพวกรับจ้างนะคะ ต่างๆนะคะหรือแรงงานต่างๆแต่ว่า ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นทหารนะคะกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่3ค่ะคือที่เราเรียกว่าพวกที่มีชนชั้นต่ำสุดหรือฐานะต่ำสุดก็คือพวก คีเอ็ดนั่นเองค่ะ คีเอ็ดหรือ คีเอ็นนั่นเองจะทำนาในที่ดินที่เป็นของพวกแพทริเซียนนั่นเองนะคะ3กลุ่มที่เป็นโครงสร้างทางสังคม ส่วนการดำเนินชีวิตของคนในเมืองของชาวโรมันคือเขาชอบการใฝ่หาความสำราญในสถานที่อาบน้ำสาธารณะ และก็ใฝ่หาการความเพลิดเพลินความตื่นเต้นในการดูกีฬาดูการต่อสู้นะคะเขาจะเป็นคนที่นิยมที่เรื่องของกีฬามากเช่นการแข่งขันรถศึกนะคะที่สนามแข่งรถศึกเนี่ย เอาม้าไปเทียมนะคะแล้วก็กีฬาที่นิยมมากคือกีฬาที่ อะไรที่ป่าเถื่อนคือการต่อสู้แบบ gladiator คือ คนกับสัตว์สัตว์กับคนหรืออะไรอย่างต่างๆเหล่านี้ด้านต่อไปนะคะด้านการเมืองการปกครองของอารยธรรมโรมันการปกครองของโรมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3สมัยด้วยกันสมัยแรกคือสมัยกษัตริย์ของโรมันเนี่ยนะคะในช่วงนี้เนี่ยจะมีองค์กรที่สำคัญอะไรบ้าง 1. ฐานะและอำนาจของกษัตริย์ยังคงเป็นแบบกษัตริย์สมัยโบราณค่ะคือจะเป็นตำแหน่งที่เลือกโดย ราษฎรและอำนาจของพระองค์ก็ถูกจำกัดเอาไว้ด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีของเผ่าซึ่งพระองค์ไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้รับความยินยอมจากหัวหน้าเผ่าในสังคมเลยนะคะสภาประชาชนค่ะก็คือที่ประชุมของราษฎรสามัญที่เรียกว่าพวกเพสเบียน นะคะที่เป็นชายฉกรรจ์ที่มีอำนาจยับยั้งข้อเสนอของกษัตริย์ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงกฎหมายนะคะอนุมัติการประกาศสงครามนะคะกลุ่มที่องค์กรสถาบันประชาชนเนี่ยจะเป็นคนที่มีสิทธิ์นะคะสภาเซเนตค่ะก็คือผู้ที่ประชุมเป็นที่ประชุมของผู้อาวุโสชั้นสูงที่เรียกว่าพวกแพทริเซียนนั่นเองนะคะหรือเป็นที่ประชุมของพวกหัวหน้าเผ่าต่างๆนะคะสภานี้เนี่ยจะเป็นคนที่เลือกกษัตริย์ และก็เสนอให้ประชาชนเนี่ยรับรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ สมัยต่อไปคือสมัยสาธารณรัฐการปกครองช่วงแรกๆจะเป็นแบบอภิชนาธิปไตยก็คือจะเป็นสภาก็คือสภาเซเนตเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นสภาชั้นสูงนะมีอำนาจผูกขาดแล้วก็เป็นผู้ที่เลือกกงสุล2คนขึ้นไปทำหน้าที่เป็นประมุขแทนพระมหากษัตริย์แล้วก็ยังขยายอิทธิพลไปยังควบคุมทางด้านการเงินและก็มีสิทธิ์ยับยั้งการกระทำทุกอย่างของสภาประชาชนค่ะต่อมาภายหลังก็จะเป็นการปกครองที่เป็นแบบผสมผสานระหว่างอภิชนาธิปไตยแล้วก็ประชาธิปไตยค่ะ สมัยต่อไปคือสมัยจักรวรรดิค่ะจะเป็นสมัยที่โรมันขยายการปกครองไปสู่รูปแบบของการเป็นจักรวรรดิในสมัยออกุสตุสซีซ่าค่ะการปกครอง ในระบบจักรวรรดินี้เนี่ยนะคะจักรพรรดิจะเป็นบุคคลเดียวเลยค่ะที่มีอำนาจสูงสุด องค์กรทางการเมืองการปกครองที่มีบทบาทมากคือสภาเซเนตและก็สภาราษฎรก็จะเริ่มหมดบทบาทลงไปภายหลังก็เกิดปัญหาการแย่งชิงอำนาจการเป็นผู้นำค่ะดังนั้นจึงมีการแบ่งจักรวรรดิโรมันออกเป็น2ฝ่ายหรือ2ส่วนด้วยกันคือจักรวรรดิโรมันตะวันออกและก็จักรวรรดิโรมันตะวันตกค่ะ เรื่องต่อไปนะคะคือมรดกทางด้านอารยธรรมของโรมันค่ะ อารยธรรมโรมันเนี่ยจะเป็นอารยธรรมที่สืบทอด มาจากอารยธรรมเริ่มแรกเลยคืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย สืบทอดมาจากอารยธรรมอียิปต์แล้วก็อารยธรรมกรีกค่ะแล้วก็นำไปสู่อารยธรรมตะวันตกในยุคปัจจุบันด้วยด้านแรกคือด้านการปกครองค่ะ โรมันเนี่ยจะเป็นผู้วาง โครงร่างการปกครองที่ยังใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะคะในยุโรปปัจจุบันโดยแบ่งเขตการปกครองเป็นมณฑลจังหวัดและก็อำเภอ โรมันยังได้มีการนำกฎหมายที่ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรมาใช้เป็นครั้งแรกเราเรียกว่ากฎหมาย12โต๊ะนั่นเองค่ะ ด้านที่2นะคะคือด้านวรรณคดีค่ะ กวีที่มีชื่อเสียงของโรมันเนี่ยมีหลายคนด้วยกันเช่นเวอร์จินโอเลสโอวิสนะคะแล้วก็ส่วนงานทางด้านประเภทร้อยแก้วนะคะก็จะมีนักเขียนที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนเช่นเดียวกันค่ะเช่นซิเซโรนะคะที่เด่นๆมากคือจูเลียสซีซ่านั่นเองค่ะด้านต่อไปคือด้านประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ของโรมันก็มีชื่อเสียงอีกหลายคนเช่นเดียวกันชื่อลีวีนะคะแท็กซิตุสต่างๆนะคะนี่ถือว่าเป็นการเขียนงานด้านประวัติศาสตร์ที่โดดเด่นมากของโรมันนั่นเอง ด้านต่อไปคือความคิดเกี่ยวกับจักรวาลและก็ระเบียบสากล โรมันเนี่ยได้สร้างระบบกฎหมายขึ้นเป็น สายใยที่เชื่อมโยงนะคะความจงรักภักดีของประชาชนที่สร้างขึ้นเพื่อที่เชื้อชาติต่างๆนะคะแล้วก็ความคิดนี้เนี่ยนะคะก็ดำรงอยู่ต่อเนื่องมาและก็ส่งต่อความคิดนี้ไปยังจักรวรรดิอังกฤษที่เคยขยายอิทธิพลหรือขยายดินแดนไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลกนะคะรวมถึงเข้ามาใน Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยดังนั้นยังเคยเรียกเครือจักรภพอังกฤษนั้นว่าดินแดนที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินก็คือไปตรงไหนก็จะมีดินแดนของอังกฤษเช่นเดียวกันนะนี่คือสิ่งที่ได้มาจากโรมันค่ะ วิชาภูมิศาสตร์ค่ะมีนักภูมิศาสตร์คนสำคัญก็คือไพนี่เป็นผู้ยืนยันว่าโลกเนี่ยมีสันฐานโครงกลมสมัยก่อนจะเชื่อว่าโลกเนี่ยแบนถ้าล่องเรือไปเนี่ยก็จะตกโลกแต่ไพนี่เป็นคนที่บอกว่าจริงๆแล้วโลกไม่ได้มีสันฐานแบนเหมือนที่เชื่อกันนะคะแต่มีสันฐานโค้งกลมนั่นเองค่ะ ไพทัส นะคะลูเคซิตัสนะคะเขาจะได้เขียนหนังสือ เล่มหนึ่งก็คือเรื่องธรรมชาติของสรรพสิ่งนะซึ่งเป็นหนังสือที่สำคัญทางด้านภูมิศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะด้านต่อไปคือการสร้างปฏิทินค่ะมีการสร้างปฏิทินแบบหนึ่งที่เรียกว่าปฏิทินแบบจูเลียสซีซ่าขึ้นนั่นเองค่ะ วิชาปรัชญาค่ะโรมันเนี่ยถ่ายทอดปรัชญานะคะถ่ายทอดปรัชญาเนี่ยมาจากกรีกสมัยเฮเลนิสติกค่ะ นะคะแล้วก็ยังมีการด้านต่อไปที่สำคัญคือด้านการแพทย์และสาธารณสุข โรมันถือว่ามีความก้าวหน้าทางด้านศัลยกรรมมากก็คือมีหมอหรือศัลยแพทย์ของชาวโรมันเนี่ยรู้จักการใช้เครื่องมือผ่าตัด มีการผ่าตัด เอาทารกออกจากครรภ์มารดาได้ในรายที่คนไข้ไม่สามารถคลอดปกติได้เขาเชื่อกันว่าจูเลียสซีซ่าเป็นทารกที่เกิดและรอดจากการผ่าตัดหน้าท้องออกมาดังนั้นศัลยแพทย์หรือการผ่าตัดชนิดนี้จึงเรียกว่าศัลยกรรมแบบซีซ่านั่นเองค่ะ ด้านสาธารณสุข มีการรักษาความสะอาดในกรุงโรมอย่างมากและก็จัดหาน้ำสะอาดสำหรับใช้บริโภคเข้ามามีการลำเลียงน้ำจากแหล่งน้ำ ที่สะอาดเนี่ยเข้ามาในเมืองด้วยท่อระบบท่อ ที่สำคัญนะคะมีการสร้างที่อาบน้ำสาธารณะนะคะทั่วไปเลยค่ะในกรุงโรมนะคะเพราะชาวโรมันนิยมการอาบน้ำสาธารณะเพราะว่าเมื่อไปอาบน้ำสาธารณะเขาก็จะคุยกันเรื่องการเมืองการปกครองอะไรต่างๆเหล่านี้ด้านการก่อสร้างค่ะ ชาวโรมันโบราณเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่มีการก่อสร้างนะคะแล้วก็มีงานฝีมือที่ดีค่อนข้างจะมากและเป็นชนชาติแรกที่มีความสามารถในการเอาผสมคอนกรีตที่แข็งแรงแล้วก็สวยงามอย่างมากนะคะสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ของโรมันเนี่ยจะมีความคล้ายกันอยู่2อย่างคืออะไรก็ตามที่ใหญ่โตแข็งแรงมั่นคง เพื่อเป็นเครื่องยืนยันถึงความยิ่งใหญ่และมั่นคงของจักรวรรดิโรมัน ประการที่2อะไรก็ตามที่ต้องประดับประดาอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความหยิ่ง ความภาคภูมิใจในการเป็นจักรวรรดิของโรมันนั่นเองนะคะสุดท้ายค่ะคือภาษาของโรมันภาษาละตินของชาวโรมันเนี่ยกลายเป็นภาษาของชาวยุโรปสมัยกลางแล้วก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญของหมู่ภาษาที่เรียกว่าภาษาโรแมนซ์เช่นได้แก่ภาษาอะไรบ้างภาษาอิตาลีฝรั่งเศสสเปนโปรตุเกสและก็โรมาเนีย นอกจากนี้ค่ะภาษาละตินเนี่ยยังเป็นรากศัพท์ของภาษาอังกฤษที่มีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะอยู่เป็นจำนวนมากนะคะในยุคปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ